สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เมื่อนี้มาหาไอ้ใหม่ครับบ่ได้มาหาเพิ่น4มื้อ5มื้อแล้ว แต่ว่าติดภารกิจครับ
ภารกิจเตะตะกร้อ
แม่นครับเฮ็ดสนามตะกร้อเดี๋ยว
คันนุกเกอร์ชนะนี่เอาตีนสองตีนไม่เหยียบหนาผม
เอารอชมครับว่าสิได้ที่ใดแต่ว่า
อีหลีเด้
อันนี้ภายในอำเภอครับแล้วก็สิมีพวกสายเถื่อนมาเตะนำแต่ว่า
สายเถื่อน
อันนี้เขาเจ้าเตะในโอเพ่นครับอีนี้แบบ เอาง่ายๆอะแบบ สิมีบางเที่ยก็สิมีทีมชาติติดมานำแหน่เล็กน้อยอยู่
ทีมชาติ ชาติอะไรปะ
อันเป็นโอเพ่นครับทีมครู เตะอยู่สามไซมือนี่สิไปได้ไปกางเต็นท์ครับผมเฮ็ดสนามเรียบร้อยต่อไฟหยังเรียบร้อยครับมื้อนี้มา
ผู้สาวหลายอยู่ปะ
หาไหม บ่ต้องห่วงครับไอ้ไม้
เป็นหยังมีแต่ผู้เฒ่าเขี้ยวมาก
ไอ้ไม้นี่มีลูกแล้วก็ต้องอยู่บ้าน
ผมถามว่าเสื้อผู้สาวหลายบ่คันหลายสิบ่ไป
ผู้สาวอะบ่หลายครับมีแต่บักรุ่นเขี้ยวหมากเลยครับ
เออก็แต่ก็จะพาเมียไปหายางซื้อของ
ไป อ๋อไป
บ่แม่นย่างถือของย่างหาของกิน
หาของกิน
ลืมหมูเลย
เสียบันกอกครับผม
สวัสดีครับ
นี่ กินหยังกัน เปิดเทอมเมื่อใด
เริ่มมันท่านว่ามันถึงหนึ่งกับ
มาได้ยังมื้อแล้ว
มาตั้งแต่บ้านปิดมา
เอาอันพ่อแฮม เป็นหยังคือเครียดให้พ่อแฮมเบิ่งคลิปบ่ใหม่อยู่มื้อนั้น
แฮมบ่มาหับแฮมตัว
ตัว
อ๋อแฮมก็ว่าสิมารับอยู่บ่ได้มารับบ่
มาหับอยู่แต่ว่ามาหับจ้ะ
<laughs> อันนี้อิหยังนี่ เงือบๆๆอยู่มองกล้อง อื้อคือกันคักเนาะครับเบิ่งนั้น <laughs> ฝาแฝดแฝดสาม
วันนี้ลูกเกิดได้มามีหยังติดไม้ติดมือมาบ่
อันมื้อนี้บ่มีหยังเลยครับผม
เอาก็เห็นถือเกือบมาอยู่
โอ้อันผมไปซื้อเกิบใหม่ครับผมบ่ได้ลงแข่งผมเป็นโค้ชหนึ่งเบิ่งจับเริ่มมือเริ่มจับแล้ว
โอ้คือได้มีเงินถอยเกือบไม่แต่ ดึงละดึงละ
<laughs> จักหน่อยก็ดึงผมพอจักหน่อย <laughs>
ดึงรู้แล้ว
เพราะว่าบ่มีหยังมาถ่ายครับมาเยี่ยมใหม่ๆหามื้อแล้ว
ไม่เยี่ยมยังบ่ได้ป่วย
เป็นใดคืออันแบบ เหงาๆแต่ช่วงหนึ่งผมบ่มาหา
ผมบ่ได้เหงาเลยบ่มากก็ดี
เบ้ยเห็นเหงาอยู่เด้ครับเอา
บ่ได้เหงาออกเคลื่อนซุมื้อ
คันมีกล้องวงจรปิดกันบันทึกได้หลายมื้อเอ้าเริ่มแล้ว คันมีกล้องวงจรปิดนี่เสียได้ไหมเหงาๆเลย
มาเอามานี่
เอาน้องก็เป็นนี่
เอาไว้รถนี่
อุ้มได้บ่
ได้
เหลืออยู่
น้องไก่กินข้าวครับผมตอนนี้เป็นหน้าที่ไหมคือว่าเฮ็ดอัน โต๊ะเนี่ยย่างแล้วหรอบ่
แล้ว
จมไปแล้ว
เอาได้ดีเด้อลูกหลุดมือเด้อ เอาน้องมาที่นี่ บ่ได้กลับง่ายแม่นบ่ วินโด
อันไหนครับ
น้ำไก่จะจูบปาก
เชฟบันกอก
กินน้ำจะข้ามคนหิวน้ำ
ยังอีก10 มื้อกับมือ
นุกเกอร์กินอยู่ป่ะ
เที่ยวงานก่อน
ไว้วิสกี้
เอาเลย ผมงดผมวันงดได้หลายมื้อแล้วครับผมออกกำลังกายอย่างเดียวนี่
งั้นวะ ตลอดชีวิตเป็นยัง
โอ้ตลอดชีวิตคือสิบ่ไหวดอก
<laughs>
<laughs> นี่หลี
มึงปฏิเสธก่อนเลยมันบ่
อ๋อ ปฏิเสธก่อนแล้วเนาะเพราะว่าห่างเหินมาหลายมื้อช่วงนี้ออกกำลังกายครับเริ่มรู้สึกว่าเจ้าของแบบบวมๆขึ้นคักแล้ว นี่เห็นบ่นะครับ ลินด้า
เอาน้องเด้อ
อืม
อุ้ย
นี่นุกเกอร์มามึงนี่ตามมานี่
อุ้ย อุ้ย
ตามมานี่ตามมานี่นุกเกอร์ นี่ฮะเขากำลังสวบอะไรเนี่ย
มีกะทิ
มีกะทิของโปรดเขา
นี่ยังคือว่าสวบ
หาให้กินตลอด เลี้ยงดีขนาดแต่นั้นยังบ่อ้วนอยู่
โอ้
เรายากยากไหมว่าสิ ใส่ยากบาท
<laughs> แล้วเก่งเก่ง เก่งใส่เมีย
เอ้ยมาตามมาอีกมาอีกมีหนูฮะมีหนูมีหนู
เอาหนูบ่ได้อยู่บ่หนู
แม่น ได้แล้วเนาะระดับอ้ายพาไปคักๆใส่บ่วงเอาเด้นี่
ได้ ไปใส่บ่วงมาเขาใส่บ่วงมา
เอาใส่บ่วง
แล้วเฮาก็ไปซื้อเขามา
แม่น
ตัวนี้140 บาท
มักย่าง
พอดี
ชื่อมาร์กย่างอยู่
ตัวนี้ก็ประมาณ ครึ่งโลมั้ง
คือ 6 ขีดสั่งมาแล้ว
ครึ่ง
ตายแล้วบ่นะไอ้
นี่ ตายแล้วเรียบร้อย
ถ่ายดิ
โอ้เขาขายให้พ่อบ่
ให้เขาขาให้เลย
นี่ครับ
นี่
อุ้มมือนั้นใหญ่กว่าเนาะ
ไอ้ไม่เพิ่นสิเฮ็ดเมนูเด้นี่
มามา มานี่มานี่มึงมานี่
โอ้ตัวซ้ำกันเลย นี่
เอาหมามานี่
เห็นบ่นี่
มึงอย่าไปปิ้งมัน
บ่ปิ้งอันนี้หมาใหญ่เต่าเด้นี่
เอาเทียบใช้กับมา
นี่
<laughs>
สูสีกันครับผม
หมาอันหนู
ลุกบ่ขึ้นเลยบาดนี้นะครับ
หนูเราจะกินหมา
หนูเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ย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  ไปไหน
หยอก
มึงดัง <laughs> โอ้ยหมา
หยอก บ่ฮู้จักหนูเนาะมันยังน้อยอยู่
ไป
โอ้ยยันหางหดเลย
<laughs>
เฮ็ดบาปไหนฟินโด นี่ หน้าคือกันครับผมอุ้ย สุดยอดเลย โอเคครับผมคลิปนี้กับบรรยากาศส่ำนี้แหละครับผมถ่ายแบบ ทำไมเพิ่นกับเมื่อยอยู่ครับช่วงนี้เห็นคลิปเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดเวียกครับผมบ่ได้เข้ามาซอยครับ
ครับบ่เป็นหยัง
ติดงานกีฬา
สิแล้วมื้อใดงานกีฬาเนี่ย
ประมาณ 27
โหหลายมื้อเลยตัวนี้
เตะ3มื้อ23ฮอด25แต่ว่างานสถาปนาสามไชน่ะ7มื้อโอ้5มื้อ
ถ้ามีเอิญงานสถาปนาอยู่แมันบ่
ฮอด 27
เขาก็เอิ้นงานสถาปนา
แม่น งานสถาปนา
เอาห้าลังหมอเขาเอิญงานหิวเด้
บ่อันนี้งานศาลงานสถาปนาอำเภอสามชัย
ไอ้ไม้ก็สิแต่งตัวเป็นกู้ภัยอยู่ฮะ น้องไก่บ่เคยเห็นไอ้ไม้แต่งตัวเป็นกู้ภัยจักเทื่อตั้งแต่อยู่นำกันมา
นี่ รอเด้
รอเด้
รอ
เสียงรอ
เคยเห็นอยู่
นี
ฮะ
เคย่เห็นอยู่
ไอ้แต่งตัวนะเต็มท่อนเด้
บอกว่าเต็มทอนดอกเครื่องทอน
อ๋อ
เมืองนอนเคยเห็นแต่ใส่กางเกง
วันที่6 ตุลาปีเมื่อกี้
เฮ้ยจำหัวนั้นได้ไหมจำยังได้บ่นี่
ผมจำยังบ่ได้เรื่องเล่าของเขาฮะ
นี่ครับไอ้ไม้เพิ่นสิแต่งกู้ภัยเพิ่นสิรอมากเลยครับเสียงก็รอบัดนี้
เสียงก็รอ
ไอ้ไม้นี่สิไป
จีบสาว
ประจำหน้างานบ่
จีบสาว
<laughs> เบิ่งหน้าเมียนั่นยิ้มแบบมีลับลมคมใน <laughs>
เว้าไปซื่อนี่แหละครับ เพราะว่าเฮาได้อยู่มาป่านนี้เฮาก็บ่ไปดอก
คิดว่าสิไปมื้อใดพาเมียไป
คันเมียขยันทำความสะอาดก็ว่าสิพาไปมื้อแลงแหละไปหาซื้อของกิน
เฮ้ย
มีอยู่ติ
มี
นี่เขาตั้งพิงซ่ามาหมุนครบเลย
เขาเริ่มแล้วเขาตั้งไว้แล้ว พาลูกไปเบิ่งนะซ้ำเขา
อันนี้แล้วแต่ความขยันของเขา
อย่าลืมล่ะอย่าลืมล่ะ
ทัน ละเปิดดนตรีเสียงดังอ่ะ
ก็ไปนำกันเบิดนี่นะสี่คนเฮานั่น
พาไปเลย พาไปได้เด้ตอนนี้เพราะว่าเขาทันละเปิดลำโพง
แมน มีป๋าโปงมีหยัง
ต้องไปช่วงแรงๆ
แมนเมืองเขาก่อนว่าเขาสิไปทำความสะอาดบ่ไอ้ไม่ก็สิปิ้งหนูถ่า
แม่น นี
มืออะล่ะ
่ นั่นใกล้กับถึง
บ่มื้อนี้มันต้องเฮ็ดเร็วเด้เพราะว่าเฮาสิฟ้าวไปแบบว่า ไป ข้างหน้าเนาะเฮาก็ต้องฟ้าวเฮ็ด
ไปแล้วดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหม
นี่
เอาไปพุ่นเดี๋ยวพ่อจะ
ครับผมคลิปนี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้เนาะฝากติดตามด้วยครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยื่นไม่ได้